แฉบออกออกให้ยาวนี่จำหรือเป่เอาออกเอากินข้าวแต่มัน้ำไปพูดสบายดีสบายดีกินข้าวเด้อพี่น้องข้าวครับตับกบตับกบแซ่บๆพี่น้องมาเด้อ ขาสองข้อเนื้อบอกเอาอย่าไม่น่ากินฮะจบจ้า

นั่งเลยนะอ่ะเถ่ายคือปนั่งเรนะอยมาฮะทั้งนอนแบบนี้แล้วน,นั่งดีแลวไหมลูกนิ้มรอ่อนะใครลองสะเีอนนิ้มกะ

này về bạn hăng khướu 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 ô mà ta

ที่ว่างที่ว่างแล้วที่ว่างแล้วคลิปอ่ะนี่คลิปจบสว่างอ่ะบายบายนี่บาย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 กดไลค์กดแชร์ไปนะบาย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 แล้ว